พร้อมเนาะ ครับเราถามรู้สึกความรู้สึกหน่อยครับที่ได้มาเป็น
หลีแล้วคุณโบฮะ
ค่ะ ก็ รู้สึกจริงๆโบ happy มากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโบเป็นคนแบบว่า อินกับอินกับเลมากค่ะ แบบว่าทานเลมาตั้งแต่แบบเด็กแล้วก็คือเป็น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 แบรนด์ที่อินมากๆอยู่แล้ว
อืม
คือเรียกได้ว่า กินเลแทนข้าวเช้าเลย ใช่
อย่างในมุมของเราก็แบบรู้สึกว่าเราเราเติบโตมากับเลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ด้วยการที่เลเขามี up level ในการที่มาเป็นเลแม็กซ์ในครั้งนี้แล้วเราเราเราได้เห็นถึงเจตนาจุดประสงค์ในส่วนของแบบแคมเปญด้วยนอกเหนือจากความอร่อยที่มันมีอยู่แล้วเต็ม max อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของแคมเปญด้วย Unleash Your Inner Max เนี่ยมันมันดีอะครับมันดีมันดีแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าดีใจเหมือนกันที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับก็เช่นกันครับผมเอ่อดีใจที่เลย์แม็กซ์เลือกเอ่อพวกเราทั้งสามคนเป็นพรีเซนเตอร์มากๆครับเพราะว่าเลก็อย่างที่พี่นนท์บอกเป็นแบรนด์ที่เราเหมือนทานกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ได้กินอยู่แล้วเว้ลาที่เราได้มา
ครับ ได
present สินค้าที่เราทานจริงใช้จริงเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเราและยิ่งเป็นเลย์แม็กซ์ที่ถูกใจผมมากๆเพราะว่าปกติผมกินเลเนี่ยผมก็ชอบชิ้นที่มันเข้มข้นอยู่แล้วและเลย์แม็กซ์เหมือน เหมือนทำสนองนี้ผมว่าหมายถึงว่าเอาเหมือนเอาชิ้นเข้มข้นทั้งหมดมารวมในถุงเดียวซึ่งมัน
หมดเลย
มันตอบโจทย์ผมมากแล้วเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคมเปญด้วยที่ผมรู้สึกว่าก็ เป็นแคมเปญที่เราอยากจะแชร์ด้วยเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากๆก็เลยสบายใจมากกับการทำงานกับเลย์แม็กซ์
ใช่
พูดถึงรสชาติที่แต่ละคนชอบ
โอ้โหของผมเหรอครับ เอ่อโนริสาหร่ายของผมนะนะของเรานะโนริสาหร่ายก็จะมีความแบบ เข้มข้นมากในเรื่องของแบบสาหร่ายโนริที่มันเกิดขึ้นในซองนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หยักที่มันเต็มมากในทุกๆซองทุกๆรสชาติหรือรวมไปถึงเรื่องของ Extreme Sour Cream และหัวหอม
ครับ
พวกเรา discuss กันอยู่นะว่าเราชอบรสอะไรมากกว่ากัน
ใช่ ของโบนี่เป็นไงของโบนี่
คือพวกเรา พวกเราจะมีแต่ละรสที่ที่เป็นแบบตัวของเราเนาะแบบของ
อืมอืม
ใช่
นู้นอะอะไรเงี้ยแต่ของโบอะโบชอบรสโบ โบชอบพริกพริกพ่นไฟ
อ่า
ชอบ
อ่า
ชอบชอบที่เขาเรียกรถเลเป็นรถโบแล้วหมายถึงว่าเฮ้ยอันนี้
รสโบ คือ
รสโบ
รถโบ
อร่อยจริงแล้วก็แล้วก็ นี่ทับทับแทบไม่ทันปากเลอะไปหมด เลอะไปหมดทุกนิ้วค่ะ
เออ เมื่อกี้ก็ไปยืนไปยืนดูคุณไบร์ทแล้วเราก็ไปทานกัน
ของจริง
ครับของผมก็ตามสีชุดแล้วของผมเป็นเอ่อรสพริกปีศาจ extra chili ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ชอบรสนี้มากครับเพราะว่าเป็นผมเวลารู้สึกว่าเวลากินขนมที่มันมีความเผ็ดนิดๆมันทำให้เรากินได้เรื่อยๆแล้วก็มันทำให้เราแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแต่ว่าตอนนี้เลย์แม็กซ์เขามีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะครับก็คือในเลย์แม็กซ์รสพริกปีศาจเนี่ยนี่เป็นแบบ
จริง
เป็นพริกจริงอ่ะเป็นพริกจริงๆที่เขาแบบเหมือนกับทำเป็นแบบแห้งมาซึ่ง เผ็ดกว่าเลขแต่ว่าแบบตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ทาน
นี่คนที่ได้เล่นเกมเป็นไง
สนุกนะ
ปั่นมาก
ครับ
คือคนนี้คนนี้เล่นเลยเล่นเลยชอบมาก
เอาว่าจะจอยฮะจะจอยฮะอยากให้แบบเพื่อนๆสนุกอะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีคนนี้พวกเราอาจจะนิ่งๆกันเลยเนาะเราอาจจะ
ใช่ใช่
อยากให้เพื่อนๆสนุกอะไรเงี้
ไป
ได้ได้เตรียมมาเตรียมมาหรือเปล่า
ย
ไม่ไม่มีเลย
เลยเตรียมเลย
ไม่ครับก็คือ
ไม่มีเลย
เราก็คือขึ้นไปเล่นเกมเขาบีบแค่นั้นเขาบอกขึ้นไปเล่นเกม e melody
แต่ไม่รู้เกมอะไร แล้วมันจะไปไปหมด
ใช่ แล้วหลักๆคือแบบผมเห็นคนมารออะไรเงี้ยร้อนกันหน้ายมยมกันหมดเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
ก็เลยอยากเล่นให้เสร็จเร็วๆอ๋อขอโทษครับ
ใช่ไม่ใช่เล่นนั้นมันสนุก้
โอ
โอ้โหถ้าไม่มีผมนี่เสร็จเร็วกว่านี้แล้ว
เอออ่ะฝากเราฝากตัวแทนฝากหน่อยครับ
ใช่
ได้ครับพี่โบ
อันนี้เลย
พี่โบเลยเหรอ
ครับผมพี่โบครับ
เออ
โอเค
อ่ะไป
ครับพี่โบ
ค่ะก็ขอฝากพวกเรานะคะ ทั้งสามคนก็ขอฝากเลย์แม็กซ์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ครั้งนี้ ยิ่งใหญ่แล้วก็ สะใจมากๆค่ะ ฮะ
เออ
เฮ้ยฝากช่วย
Unleash your inner Max ครับ
ช่วยกันเถอะ อะไร เฮ้ย
ยากอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันยังไงก็ไปด้วย
ครับฝากพวกเราสามคนด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมจาก เลย์แมกซ์ได้ตลอดทั้งปีเลยจากพวกเราสามคนตลอดปีแน่นอนครับ
ครับ Unleash your inner Max กับ เลย์ แมกซ์ ครับ
ครับ
เย่
จบสวย
ครับถ่าย
ขอพูดพร้อมกันสามสามคนพร้อมกันเดี๋ยวนะ อันนี้อ่า
Unleash your inner Max ใช่ไหม
ได้ครับอ่ะ
อ่า
เอาไงพร้อมกันตรงนี้นะ
อ่ะ
พร้อมนะพร้อมนะ
คุณชอบคุณชอบคุณชอบ
อ่ะนนท์ให้สัญญาณโทษ
ผมอ่า
อ่ะให้สัญญาณไงเออเอาหน่อยดิเออ
ไม่น่าเสนอเลย หนึ่งสองสาม Unleash your inner Max
Unleash your inner Max.